สวัสดีครับผม สวัสดี
สวัสดี
เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ
ค่ะ สวัสดีครับลูก
สวัสดีจ้า
นี่ อันนี้แม่แม่เฒ่าก็มานะครับ แม่เฒ่าก็น้อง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 เมีย
น้องเมีย
กับหลาน <laughs> มื้อนี้มีส้มตำด้วยพี่น้องมากินส้มตำอยู่บ้านซื้อมากินดอกพี่น้องบ่ได้ตำเองพอดีกับ FC ทางปทุมธานีนะครับเพิ่นฝาก
จ้า
ของมาให้กล่องบักใหญ่หนึ่งเลยพี่น้อง
พี่พี่พัดพัชพัชระบ่พี่พัดเนาะ
นี่ นี่เด้ซื้อแล้วนะ
พี่
กัญญาพัฒน์
กัน เออ กัญญาพัฒน์
กัญญาพัฒน์
คำสาวงเนาะค่ะเนาะ
ฝาก
หรือพี่พัดนี่แหละค่ะพี่น้อง
ของมาให้กล่องบักใหญ่ได้อก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ย่อมือขอบคุณ
ก็ขอบคุณในเด้อค่ะ พี่น้องขอบขอบคุณหลาย ๆ จ้า ที่เพิ่นได้ส่งของมาให้เนาะ
กล่องบักใหญ่เลย
เดี๋ยวก็มาเบิ่งนำกันค่ะ
อืม
ว่าเพิ่นส่งอีหยังมาให้แน่เนาะค่ะพี่น้อง
แม่นเปิดเบิ่งซากิมมื้อนั้นได้ยินแล้วว่าน้องน้องเลาเฮ็ดแคบหมูแหล้วเนาะได้ยินว่าจั่งซั้นล่ะ เปิดเปิด
ลังก็ส่งบุบๆเนาะสงสัยสิทับมา
ของมันหนักของหนักของหนัก
ของหนัก
อืมของทะลุ
ของหนัก โอ้
โอ้
ปาดแคบหมู
หาแคบหมู
ซองถุงบักใหญ่เลย
เวียดขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
พี่น้อง
แคบหมู พอดีเลยตัวนี้
พอดีเลยครับตำบักหุ่ง
อื้อสองถุงปาดขอบคุณหลายๆด้วย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับผม
หลาย ๆเด้อคุณกัญญาพัฒน์
หลายๆเด้อค่ะ
ได้หยังมาเนี่ย
ร่ำให้รวยเด้อ
ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานเด้อค่ะให้
โอ้ได้ขนมหวายมาพร้อมดูนี่
ให้รวย
ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้อง
ขนมหวาย
ค่ะ
ถูกหวยรวยเบอร์เด้อค่ะเด้อ
ขนม
บอกไทยเพิ่นใจไม่ได้
สม
ก็มีสูง
แอปเปิลสาลี่
แสดงว่าลังเพิ่นสิทับมาเนาะ
ลังๆก็ทับกันมาอืมของได้แตก
ขนส่งเขาสิทับมาส่งเตะ
ส้มแตกสองหน่วย โอ้ได้อิหยังอะผ้าซิ่นบ่ผ้าถุง <laughs> ได้ผ้าถุงมาพร้อม
โอ้มีผ้าถุงนำพี่น้อง
ครับผมอู้หลานน้อยน้องปิ่นเฮ้ยอู้ผ้าซิ่น
คุณไปหลายๆนะกิมเอ้ยเขียนงามค่ะ
ตัดสินสองผืนพี่น้อง
ซิ่น
โอ้
ให้สาวกิมใส่นอนมื้อแลงพอดี
เสือ
ไอเสือค่ะเออ
เสื้อคือผ้า
เสือ
เสือเชิด
โอ้เสื้อลาย
เสือลาย
โอ้
โอ้
โอ้เป็นชุด
งามกว่าสุด
โอ้ชุดชุด
ใส่นอนพี่น้อง
ใส่นอนพอดีเลยกันมื้อแลง <laughs> มีแต่ใส่นอน
ใส่เคยนอนบ่ใส่ดีไว้
ใส่เที่ยวนั่นแหละ
เออ ใส่เที่ยวไว้
ลายดอก
ใส่เขาก็เก่ง
สงกรานต์เนาะ
นี่ก็สม โอ้แอปเปิลน่ะบักใหญ่เลย
มีสมมีแอปเปิลค่ะ นี่ค่ะพี่น้องอืมใส่มาให้
เอาออกเอาออกเลยเอาออกเลยส้มเขียวหวาน
สาลีแอปเปิล
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ ส่งของมาให้
ลำให้ด้วย
เพิ่นสั่งมาเอ้ยเพิ่นส่งมาใน
ส่งมาก่อนเนาะ
แต่เมื่อก่อนเนาะประมาณสามมื้อพี่น้องหอนได้ส่ง
เอาหน่วยเนาเนี่ยอืม
ครับผมอืมค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นได้แฟนเจ๊กตัวเนาะแฟนจีน
เป็นคนจีน
แฟนคนจีนคนไทยแหล้วเชื้อสายจีนเนาะแม่นบ่
จ้ะ
ไทยเชื้อสายเจ๊กก็ขอบคุณหลาย ๆ นะครับที่งอดผ้าถุงมาให้นำ
แคบหมู
ครับแต่แคบหมูสองถุงบักใหญ่เลย กินได้เป็นเดือนแล้วครับนี่
อยากกรอบเลยแหละนี่เนาะ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ
พอดีเลยครับ กินกับส้มตำนี่
จ้ะขอบคุณพี่พัดเด้อค่ะ
พี่กัญญาพัฒน์
พี่กัญญาพัฒน์เด้อค่ะ
จักชื่อเหรียญเราชื่อหยังดอกชื่อกัญญาพัฒน์ชื่อพัฒน์บ่อ๋อ
ซื้อพัดแหละเพิ่นเพิ่นจ้าเพิ่นส่งมามาบอกอยู่ว่าเพิ่นซื้อพัดสินะกะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ส่งของฝากของกินมาให้ค่ะ ขนมแล้วก็เสื้อผ้าเนาะพี่น้อง
แคบหมูถุงบักใหญ่เลย
จ้าแคบหมูสองถุงบักง่ายหนึ่ง
อืม เสียงลานห้องประกาศ
ให้เพิ่น
ให้อยู่ดีมีแรงเด้อครับเออให้ปีใหม่ก็ให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ
จ้าให้อยู่ดีมีแห้งให้
กิจการเนาะ
จ้า จากการเจริญรุ่งเรืองให้
อืม
ลำให้ด้วย
ให้ร่ำให้รวยค่ะ สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ
กิจการโรงกลึงก็ให้ร่ำให้รวยเนาะ
เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญกับสร้าง
เฮ็ดบุญกับสร้างเฮ็ดบุญกับสร้างหลายเพิ่นสิมักเฮ็ดบุญแบบ
เราสิได้รางวัลใหญ่อยู่ดอก
แล้วเพิ่นสิถือรางวัลที่หนึ่ง
เฮ็ดบุญกับสร้างเฮ็ดเพิ่นมักเฮ็ดบุญนั่นแหละจ้ะก็แค่หมูก็สิลองกินเบิ่งให้หน่อย
เออบ่ลองแล้วกินดีอยู่เนาะ
บุญกับคนยาก เฮ็ดบุญกับคนยากคนก็สิบุญหลายคือกันแหละ
กรอบๆ
ของกี้กับไอ้ส้มตำพอดี
อืม
กรอบอีหลีค่ะ
เฮ้ยกรอบคักเออกรอบคักกรอบแน่
กรอบคักกรอบเนี่ย แซ่บ
ต้องมัดปากถุงไว้เด้คันซั้นอากาศเข้า
อืม
สิความชื้นสิเข้า
พอดีเลยเนาะ
พอดีเลย
มาถึกมาถึงมือค่ะ กรอบคักเนาะ
โอ้กรอบคักกรอบนะ
อืม
มาเด้อคุณพี่กัญญาพัฒน์กินนำกันครับผม
แม่ปลาหมึกก็จิ้มเลย
มากิน กากแคบหมูเลยก็ไอ้ <laughs> ส้มตำด้วยครับ แล้วก็สิลาลาก็พี่ลาน้องกันเด้อครับผมก็เฮ็ดคลิปขอบคุณ FC ด้วยครับ ฝากของมาให้
จ้ะ
อืม
ก็ให้เพิ่น
ได้แล้ว
กิจการหลงเรื่องเด้อค่ะ ให้ร่ำให้รวย
ไปเดี๋ยวก็จบคลิปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ้าเด้อ
น้องปินสวัสดีครับ ปินสวัสดีครับ ปินสวัสดีครับหืมปินสวัสดีครับ
มาเจอ.